เปิดหกบ้านนักการเมืองหลังใหญ่อลังการหรูหราราวกับได้พักอยู่ในโรงแรม บางบ้านมีหลายหลังอยู่ในรั้วเดียวกันครับ ได้เห็นรสนิยมการแต่งบ้านของพวกท่านแล้ว บอกได้คำเดียวว่าดูมีคลาส น่าถ่ายภาพทุกมุมเลย จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คนที่ หก อนุทินชาญวีรกูล เขาเป็นทั้งนักการเมืองนักธุรกิจ นักบิน นักกีฬา และผู้รักในศิลปะยุโรปครับ มีทรัพย์สินทั้งหมด สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท เสี่ยหนูนั้นเป็นคนมีรสนิยมดีครับ ใช้เงินเป็น มี taste ในการแต่งบ้านที่หรูหรา โดยบ้านของเสี่ยหนูเป็นคฤหาสน์หลังงาม มูลค่ากว่าร้อยล้านบาท บนเนื้อที่ ห้า ไร่ ประกอบไปด้วยอาคารหลายหลังนะครับ เรือนรับรองริมสระน้ำ ศาลาริมน้ำ และไฮไลท์ก็อยู่ที่คฤหาสน์หลังกลาง ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมยุโรป ตั้งแต่ผนังอาคารด้านนอก ไปจนถึงภายในเลยนะครับ คนที่ ห้า เศรษฐาทวีสิน บิ๊กใหญ่แห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ นักปั้นแสนสิริอาณาจักรหมื่นล้าน เจ้าของพอร์ตหุ้นมโหฬารครับกว่า หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหุ้น ที่โอนให้กับลูกสาวก่อนจะมาลุยสนามการเมืองเต็มตัว แค่ได้ยินคำว่าแสนสิริ หลายคนก็คงนึกถึงหมู่บ้านจัดสรรที่ดูดีมีระดับนะครับ บางหลังมีมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านบาท แค่บ้านในโครงการยังอลังการขนาดนี้ คงไม่ต้องพูดถึงบ้านของคุณเศรษฐาแล้วล่ะครับ เพราะว่า perfect ยิ่งกว่าบ้านตัวอย่างแน่นอน คนที่ สี่ แพทองธารชินวัตร ทายาทคนเล็กของอดีตนายกทักษิณชินวัตร มหาเศรษฐีชาวไทยที่รวยติดอันดับโลกครับ อุ๊งอิ๊งนั้นมีสินทรัพย์รวมกว่า หกหมื่นแปดพัน ล้านฮะ เธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์สไตล์ colonial ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนของบ้านก็ luxury หรูหราโอ่โถง และเน้นความโปร่งโล่งสบายตานะครับ มีพื้นที่ให้น้องทิศทานลูกสาวได้มองวิวสวยๆจากมุมในบ้าน และก็ยังมีบริเวณสระว่ายน้ำที่กว้างใหญ่เป็นบ้านที่อบอุ่นและครบครันด้วยความทันสมัยเลยทีเดียวครับ คนที่ สาม สิทธาธิวารี เป็น daddy ในแวดวงการเมือง และก็เป็นคุณพ่อลูกสี่ในชีวิตจริงนะครับ เรียกได้ว่า daddy สิทธานั้นจัดเต็มในทุกบทบาท หากย้อนกลับไปในช่วงวัยเด็กสิทธาเติบโตมาในวังวรวรรณครับ มีเชื้อสายเจ้าจากทางฝั่งของคุณแม่ ก่อนที่สิทธาจะย้ายออกมาสร้างครอบครัวของตัวเอง ภายในบ้านหลังใหญ่สูงสี่ชั้น เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ให้กับลูกๆได้เติบโต ได้อยู่อย่างอิสระและก็กว้างขวาง ส่วนกิจกรรมวันว่างครับ เขาก็เป็นสาย adventure มักจะพานกที่เลี้ยงไปบินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ คนที่สอง คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ มีบ้านสวยน่าอยู่ตกแต่งเรียบหรูครับ ภายในบ้านมีคลังสะสมของเก่าล้ำค่า ที่เป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็ยังมีภาพวาดสวยๆจากฝีมือคุณหญิงหน่อย แถมคฤหาสน์หลังนี้ยังร่มรื่น เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ พิเศษสุดก็คือต้นชวนชมยักษ์ต้นใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสวนครับ เพราะว่าคุณหญิงนั้นชอบธรรมชาติมาก เวลาว่างจากการเมืองก็จะตกแต่งสวนนั่นเอง คนที่หนึ่ง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เป็นผู้ใหญ่ใจดีและอบอุ่นนะครับ แม้ว่าในตอนทำงานลุงป้อมจะดุบ้างเป็นบางครั้ง แต่นอกเวลางานลุงป้อมก็น่ารัก ชอบเปิดบ้านทำบุญในวันสำคัญต่างๆ ซึ่งบ้านลุงป้อมนั้นก็ใหญ่โตมหึมาครับ รองรับแขกที่ไปเยือนได้แบบจุใจ โดยงานอดิเรก ยามอยู่บ้านของลุงป้อมก็คือการได้เข้าครัวทำอาหาร รังสรรค์เมนูอร่อยๆ ให้คนอื่นได้ลิ้มลอง ทำเอาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าฝีมือเชฟป้อมนั้นไม่ธรรมดา